สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน บ่าวแอ็ดแฟนเพจมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดหยังฮู้จักบ่นี่ นึกไก่ย่างไก่บ้าน ไก่บ้านโตบักใหญ่นะครับพี่น้องเห็นบ่ บุญ ไก่ไก่บ้านตัวหนึ่งเลยนะครับผมเฮ็ดบางแรงนี่พี่น้อง เฮ็ดบางแรงนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องมึง ว่ามันเป็นตาแซ่บส่ำใด <laughs> มีหอดขวด <laughs> หอดขวดอยู่พี่น้องโอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่ โอ้ฮ้อนแห้ง เดี๋ยวให้พี่น้องมึงให้พี่น้องอยากนำโอ้ย ขาโอ่งไก่อันนี้ หอม หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยมักใส่ปลาร้านำ นะครับมักใส่ปลาร้านำ อันนี้ก็สุกแล้วสุกจนไหม้คาตะเว้าหลาย <laughs> นะครับ นี่ก็ เป็นไอ อ่าปีกมันนะครับปีกไก่บ่แม่นปีกมันดอกปีกไก่พี่น้อง ส่วนอันนี้ เป็นไข่หลังนะครับพี่น้องไข่หลัง สุกแล้ว แซ่บๆเมนูเด็ดนะครับวันนี้ เมนูเด็ดเลยมัน ย่างกินกับ ครอบครัว ควันหลง ปีใหม่นะครับผม ผู้ย่างสิกินปีกก่อน ปีแฮม อืม แซ่บแห้งพี่น้อง กินย่างพี่น้องครับ โอ้ฮ้อนๆ อืมแซ่บครับ โอ้
ไอ้ผู้แทงก็บ่เอาเรื่องเด้
กินกันคาเตาเลยพี่น้อง แซ่บหลาย จะเริ่มอาหารครับมื้อนี้ ย่างไก่บ้าน แนวมักเลย เดี๋ยววางก่อน อืมอันนี้ สุกแล้วพี่น้อง สูตรนี้ก็ แห้ง เหลืองแล้วก็เพราะว่าไอ้ย่างไฟอ่อนบ่ใจร้อนนะครับ ก็สิเหลืองประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ กลับบ่อยๆเอา กลับดูๆเอาพี่น้องมันจั่งค่อยบ่ไหม้ ย่างนานสุกหลายพี่น้องก็สิถ่านก็สิมอดก่อน <laughs> ต้องเคลียร์ถ่านนะครับพี่น้อง เคลียร์ถ่านไว้ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้หน้าอกหน้าอกไก่กำลังสิสุกแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ยหอม แซ่บๆนำบ่าวแอดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ยังบ่ทันเฮ็ดงานนะครับผมอาทิตย์หน้ายังค่อยเฮ็ดงาน พักผ่อนยาวกันเลยทีเดียวเก้ามื้อเต็มๆ นะครับผมประมาณนี้เนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณ กำลังใจพี่น้อง ที่มาให้รับชมแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวแอดเด้อแล้วก็ อ่าร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกคนเด้อผู้ใดเข้ามารับชม นะครับผมคลิปนี้ก็สิ อ่าลาพี่น้องไปซะก่อน ขออนุญาตพี่น้องย่างไก่ซะก่อนเอามาอ้างพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวจังคอยมึงว่าเมนูใด บ่าวแอดสิมานำเสนอ สำบายดีมีความสุขเด้อเฮงๆปังๆครับ